นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวย้ำอีกครั้งในวันนี้นะคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีส่งคนมาเจรจาให้ร่วมรัฐบาลและเลิกขัดขวางร่างพระราชบัญญัติปรองดองหลายครั้งโดยผ่านคนกลางที่รู้จักคุ้นเคยและเคารพขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าไม่เชื่อนะคะเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองพรรคจะมาร่วมตั้งรัฐบาลและก็เชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณจะไม่มีแนวคิดดังกล่าวเนื่องจากต้องเกรงใจประชาชนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลและประชาชนที่เสียชีวิต 98 ศพบาดเจ็บ 2,000 กว่ารายถ้าจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติก็ต้องไม่มีการเลือกตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาจากการเลือกตั้งและชนะการเลือกตั้งแบบขาดลอยจึงไม่ทราบเจตนาของนายสุเทพที่ออกมาพูดในช่วงนี้
ผมฟันธงกันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่ทางทักษิณคิดอย่างนี้
เหมือนกับว่า
ส่วนเรื่องที่ว่า เอาประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลน่ะ แล้วจะมองหน้าต่างชาติเขายังไง ไม่มีฝ่ายค้าน ผมว่านอกจากเพื่อไทยไม่เอานะ ประชาธิปัตย์เขาก็ไม่เอาเขารักประชาธิปไตยจะตายไป
ก็ต้องอยู่กันไปคนละขั้วอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็แน่นอน ก็ธรรมดา รอบหน้าเขาชนะก็เป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นฝ่ายค้าน
นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลแห่งชาติเพราะประเทศอยู่ในภาวะปกติในฐานะหัวหน้าพรรคก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยก็กล่าวว่าไม่มีคนของพรรคหรือว่าคนสนิทอดีตนายกรัฐมนตรีไปทาบทามนายสุเทพเป็นเพียงการสร้างกระแสและสร้างเครดิตของพรรคประชาธิปัตย์หลังล้มเหลวจากการเลือกตั้งและการประพฤติตนไม่เหมาะสมของสสในสภา
ทางพรรคเพื่อไทยนะครับขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ทั้งพรรคเพื่อไทยและท่านนายกยิ่งลักษณ์ และผมเชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณนะครับก็คงไม่มีใครติดต่อไปยังนายสุเทพเทือกสุบรรณ รวมถึงสมาชิกแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งมีการอ้างว่าส่งคนไปพบกับคุณสุเทพ รวมถึงนายชวนหลีกภัยรวมถึงนายอภิสิทธิ์ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมสะท้อนว่าการเล่นการเมืองในลักษณะ ที่สิ่งที่นายสุเทพ ออกมา กุข่าว
นายพร้อมพงษ์กล่าวด้วยนะคะว่าในการประชุมพรรควันจันทร์นี้จะไม่มีการหารือข้อเสนอให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วาระ 3 หรือร่างพระราชบัญญัติปรองดองค่ะ